คราวนี้เนี่ยจะเริ่มต้นจากวงโลโซ original เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตอบตามไปด้วย วงเสกโลโซด้วยนะครับ เรียกว่าเล่นกันสองวง
ค่ะ
เอาเพลงที่ขนมาร้องในวันนั้นเนี่ยคงจะเยอะน่าดูแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
การจุดประกายนี่คือการกลับมานี่คือเกิดจากอะไรครับพี่เสกคะ
ก็เกิดจากที่ผมไม่ได้เจอใหญ่กับพี่กลางนานแล้วนะครับ แล้วก็มีความคิดถึงกัน แล้วก็นัดกันนัดเจอกันนัดคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็ปรับความเข้าใจในเรื่องเก่าๆเนี่ยนะครับ ว่าที่ผ่านมาเราเองก็ต่างก็มีอัตราด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วก็พอได้กอดกันได้น้ำตาซึมอะไรเนี่ยก็รู้สึกว่าต้องมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ พอผ่านไปสองปีแล้วก็มีทาง Create เนี่ยติดต่อว่าจะทำคอนเสิร์ต เราก็รับปากตกลงนะครับ
เรียกว่าไปเคลียร์ใจกันวันนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
อืม
สิ่งสิ่งที่มันค้างคาอยู่มันได้หายไปไหมคะ
หายหมดเลยไม่เหลืออะไรแล้ว
หายหมดเลยสบายกินเหล้าด้วยกันสองสามคืนก็หายแล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นยังเด็กมาก ตอนที่แยกตัวกันไปเนี่ยเด็กมาก
ค่ะ
อายุเพิ่งจะยี่สิบกว่านะ
ใช่ใช่คือคือคือการเอ่อในวันโน้นนะฮะมันคือเราเราทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นการทะเลาะกันแบบคือคือมันไม่ใช่เรื่องอื่นอ่ะคือ
อืม
อืม
ส่วนมากเขาก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องเงินคือเราไม่มีเรื่องพวกนั้น
อืม
อืม
ใช่ใช่
เราคือเรื่องอัตราคือต่างคนต่างแบบคือเราเป็นวงที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็แต่งานทั้งหมดเนี่ยเราเป็นเป็นคนทำเองหมด
ค่ะ
ค่ะ
เราจะมีเขาเรียกว่ามันมีอีโก้มีอัตราว่าเฮ้ยกูก็ไม่กลัวใครพอเสร็จแล้วก็เลยก็เหมือนแบบวันหนึ่งก็กูกูกูก็ไม่กลัวมึง
ต้องกลับมารวมกัน
เออ
อะไรเงี้ย เสกก็บอกเฮ้ยกูก็อะไรเงี้ยมันแค่นั้นเลยนะครับพอพอวันหนึ่งซึ่งเราอ่าได้กลับมามันแค่เคลียร์กันนิดเดียวนั่งคุยกันบอกเออว่ะพวกเรายังเด็กไว้
ครับ
อืม
ใช่ตอนตอนนี้เรียกว่ามันตกผลึกแล้ว
มันแค่นั้นเลย
แล้วก็อายุเราก็ห้าสิบกันแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าผ่านอะไรมาเยอะ
อืม อ่า เออ
พอกลับมารวมกันก็รู้สึกดีใจแล้วก็รักกันมากกว่าเดิม
อืม
เสียดายไหมคะว่าช่วงเวลานั้นมันน่าจะเคลียร์
แล้วแล้วพี่กลาง
ผ่านไปยี่สิบกว่าปี
ใจกันได้เร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
มันนานไปหรือเปล่ามันช้าไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าชีวิตก็เป็นแบบนี้นะผมว่าชีวิตก็ต้องเป็นแบบเนี้ย
อ่า
ใช่ใช่
มันต้องสุขทุกข์ขึ้นลงอย่างนี้แหละ
อืม
ต่างคนต่างก็ต้องต้องต้องมีหนทางตัวเองแล้วก็วันหนึ่งถ้ามันมาบรรจบกันแบบนี้มันก็ผมมันยิ่งรู้สึกดีนะพี่กลางนะ
อืม
ดี
นะ
อืม
โอเคอย่างผม
พี่กลางเขาไปเป็นอาเซียขายอาหารมาแล้วนะ
ก่อนหน้านี้ผมก็ก่อนกลับมาโลโซผมก็ไปทำ
กลับมาเล่นดนตรี
sound engineer ก็ทำให้ศิลปินเนี่ยแหละครับก็อยู่
ค่ะ
อ๋อ
วนเวียนอยู่ในนี้แต่ว่าไปอยู่เบื้องหลัง
จุด
เออ
แล้วก็
จุดเริ่มต้นที่โทรหาเพื่อนๆคือใครคะพี่เสก
ผมนี่แหละ
เสกเลย
ผมก็ประสานไป
สั่นไหมคะตอนที่แบบครั้งแรกที่จะกดโทรหาเพื่อน
ช่วง
ผมน้ำตาซึมเลยนะที่คุยกับใหญ่ตอนแรกอ่ะ
ช่วง นี่นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือช่วงช่วงที่กลับมาเนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่าชีวิตพิเศษก็ถึงจุดที่เขาเรียกว่าพีคสุดแล้วตอนนั้นนะ
อืมอืมใช่ใช่
อืม
อ่าช่วงช่วงที่เขา ไลฟ์นะช่วงนั้นนะฮะก็
ไลฟ์นาน
เราเนี่ยมีความเป็นห่วงอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้จะเข้ามาหายังไง
อืม
ก็ก็มองอยู่ห่างๆจนกระทั่งสุดท้ายเพื่อนก็ไปรักษาแล้วก็ออกมาพอพอออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็มีโอกาส
ๆอืม
ได้ได้ได้มีคนที่เขาเชื่อม เชื่อมต่ออ่านั่นให้ใช่เฮ้ยพี่พี่เสกเขาคิดถึงพี่ใหญ่นะอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่ก็อยากคุยกับมันอยู่แล้ว
เป็น เป็นเป็นกาวใจ
เราอยากคุยกันหมด
อ่า
พอคุยครั้งแรกก็ นะร้องไห้เลยอืม
จิกเลยใช่
<laughs> คือแสดงว่าพี่เสกน้ำตานำมาก่อนเลยอะคะ
เป็นนัก
มัน
วันนั้น
ร้องนำ
ซาบซึ้งอ่ะ
มันซาบซึ้ง
มันเหมือนเพลงเราและนายนั่นแหละ
อ๋อ
ไม่ทิ้งกันตลอดไป
ใช่
เออบรรยากาศเก่าๆนั่นคือกลับมาไหมครับพี่วันที่เรารวมตัวกันแรก
กลับมาครับนั่งนั่งดื่มกันนั่งคุยกันแล้วก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ
อ่า
ความเข้าขาในการเล่นดนตรีเมื่อกี้คือมันเหมือน
ก็
ยี่สิบแปด ปีที่แล้ว
ก็ผมว่าไม่แตกต่างมากนะแต่เมื่อก่อนอาจจะสดกว่านี้แต่ว่าคราวนี้ก็จะเก๋ากว่า
ก็ อ่า อ่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเฟี้ยว
ครับ
ความเฟี้ยวความอะไรก็จะลดลงไปอะไรเงี้ย
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นความ ความเก๋าความ
ความเก่าความแก่
ความอะไรนิดนึง
แต่มีอะไรที่ต้อง
เพลงเพลงที่เคยเร็วๆอาจจะลดให้มันช้าลงหน่อย
ช้าลงหน่อย
ๆบีดช้าหน่อยเออ
แต่มีอะไรต้องปรับต้องจูนกันใหม่บ้างไหมคะเพราะหายกันไปนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ผมว่าไม่ต้องจูนหรอกเพราะเมื่อก่อนเราก็เล่นด้วยกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพลงก็เป็นเพลงที่เราเคยเล่นกันมาตลอด
อืม
ค่ะ
อ่า
ครับ
อืม
อย่างแฟนๆก็ดีใจที่แบบว่ากลับมาแบบโลโซ Original กลับมาครั้งนี้
ครับ
ได้เห็นภาพนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ฝากถึงแฟนๆ
คือ
เอา
คือรอบนี้รอบนี้มันจะพิเศษในเรื่องของเพลงครับเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ย เพลงของโลโซเนี่ยมันมันไม่ได้มีเพลงที่ที่ว่าเอ่อเล่นแค่กีตาร์เบสกลองนะมันจะมีออร์เคสตรามีเครื่องดนตรีหลายๆชิ้นซึ่งสมัยก่อนเนี่ยที่เราทัวร์คอนเสิร์ตเราไม่สามารถที่จะเล่นเพลงพวกนี้ได้
ใช่ใช่ อืม
อืม
แต่ว่าพอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ย เราก็สามารถที่จะ เสกสรรปั้นแต่งไปได้เต็มที่
เราจะเอามาด้วยครับพวกเครื่องสายอะไรพวกนี้เราจะ
ค่ะ
อ่าก็คือจะบอกว่าเพลงที่ไม่เคยเล่นที่ไหนเลยเนี่ย
เอามาด้วย
อ่า
ที่นี่จะจะจะมีคอนเสิร์ตนี้
เออ
ยกตัวอย่างได้ไหม
โอ้เยอะแยะเลย
<laughs> แขกรับเชิญอย่างเมื่อกี้
ท้าวสุรนารีอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
อ่าซึ่งซึ่งใน
กูเล่นไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวก็เอาคนอื่นมาเล่นด้วย
พี่ต้อมโซโล่แล้ว
คือ คือก็อย่างเพลงเนี้ยเพลงนี้ใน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  original นะฮะ อ่าจะมีเครื่องสายเครื่องอ่าเครื่องสายเครื่องสีแล้วก็มีมีคอรัส
อ่า
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
ผู้หญิง มีคีย์บอร์ด
อ๋อ
มีคอรัสผู้หญิง ซึ่งอ่าสมัยนั้นเราใช้คุณปานธนพรเป็นเป็นเป็นคนร้องเพลงนี้
อ่า
มาช่วยร้องคอรัสให้
นะครับ อ่าสมัยโน้นนะนะ
ค่ะ
เกือบจะยี่สิบห้าปีที่แล้ว
อืมอย่างแข
อืม
อย่างแขกรับเชิญล่ะคะ
กรับเชิญเองเมื่อกี้ก็เปิดตัวน้องเสือเลยบนเวทีใช่ไหมคะ
น้องเสือ
อ่ามา
เชิญน้องเสือเลยครับ
น้องเสือ
เอาเอาวงวงวงโลโซใหม่
มาพี่เสือพี่เสือ
วงมาด้วยวงมาด้วยจ้ะวงมาด้วย
เข้าด้วยนะคะ
มาเลย
จ้ะ
เออ
อ่าเอาเสืออยู่กลาง
มา
ใครไหม
อุ้ยระหว่าง
เอามาทางนี้เหรอโอ้
เอ้า จะพอว่า โอเคพอไหมจ๊ะพอไหมโอเค
อ่าโอเคได้ได้ได้
อย่างน้องเสือนี่ยังไงคะพี่เสกคะเพราะว่า
ครับ
เรียกว่าดูชิมลางคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กแล้วหรือยังไงคะ
ใช่ใช่อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเสือเขาตามไปเล่นคอนเสิร์ตกับผมตลอดเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะครับไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศนี่ไปด้วยตลอด
อ่า
เขาก็ซึมซับมาผมผมไม่คิดเลยว่าเขาจะร้องเพลงเป็นนะ
อ่า
จนอยู่มาวันหนึ่งเขากลับมาจากวอชิงตันดีซีเนี่ยเขาไปร้องคาราโอเกะกับผมแล้วก็ไปร้องเพลงพวกอะไรของเอ็ดชีรันให้พ่อฟังนะ
อ่า
ก็ก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหลูกสงสัยจะมาทางเราแล้วก็ร้องแรปด้วยนะครับ
อ่า อ่า
ก็ดีครับ
แล้วดนตรีมันจะเป็นแนว rock and roll เหมือนคุณพ่อไหมฮะบนบนเวทีพี่พี่เสกว่าไง
พี่เสือทำดนตรีแบบไหนลูก
เป็นแนวแรปแนวฮิปฮอปเลยครับใช่คนละแน
แรปฮิปฮอปอ่า
อ๋อ
วกัน
แล้วจะมีการเออ collab กับคุณพ่อแน่นอนบนเวที
ใช่ครับในในงานนี้มี collab กันครับ แต่ว่ายังไม่อยากเฉลยอะไรมากครับ ให้ให้ให้รอดูว่าเป็นยังไงใช่ครับใช่ครับ
อ่า ไปเซอร์ไพรส์บนเวทีเนาะ
เสือก็มีเพื่อนเข้ามาด้วยเป็นแรปเปอร์
อ่า
เอ้ยเอ้ยเพราะยังไม่
เออ
เอ้ยใช่ใช่
ต้องเฉลย
ยังไม่ต้องบอก
พ่อเฉลยหมดแล้ว
แต่แต่ก็บอกเออผมไม่ได้มาคนเดียวครับก็
อ่าเสือไม่ได้มาคน
ใช่มีมีเพื่อนๆชาวแก๊งมาด้วย
พ่อเขาเก็บความลับไม่อยู่
เมื่อกี้บนเวทีก็มีพี่ดงพี่ดาอะไรก็บอกไปหมดแล้วฮะ
บอกหมด
จริงๆแล้วบอกได้ไม่ใช่เหรอบอกได้ป่ะ
ได้แล้วแล้ว
บางคนอยากเซอร์ไพรส์แล้ว
เออ
แล้วแต่แล้วแต่
แต่พี่เสกเลยค่ะ
เอาพี่ดาคนแรกแล้วกันน้องดาคนแรกแล้ว
อ่า
เออแล้วก็
กันส่วนคน
ยังไม่หมดแค่นี้
เซอร์ไพรส์ไปเออมันมีหลายคนมีหลายคน
อีกหลายคนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
เออ
เดี๋ยวจะค่อยๆปล่อยไปทาง Facebook ของผมเนี่ยนะครับว่าใครเป็นแขกรับเชิญบ้าง
แต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมคะ
เออ
สนุกแน่นอน
ห้าหกคนที่เหลือ
สนุกสนุก
ครับสนุกแน่นอนก็เป็นคนที่รักกันนะครับ
อ่า แล้วแล้วพี่แล้วหลายคนถามหาพี่รัฐขึ้นไหมคะ
พี่รัฐก็เดี๋ยวผมจะเชิญมาด้วยนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนพี่รัฐไม่ค่อยสบายนะครับ
อืม
เอ่อถ้าเชิญมาก็อาจจะเล่นสักเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวต้องต้องต้องโทรไปถาม ว่าไหวหรือเปล่า
คอน คอนเสิร์ตในครั้งนี้สามชั่วโมงพอไหมครับ
น่าจะประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อ่าอย่างต่ำต้องสามชั่วโมง
ไม่เกินใช่ไหมครับพี่เสกครับเกินไหมฮะพี่เสกว่า
ครับ ไม่เกินครับไม่เกิน
อ่า
ตอนนี้แก่แล้วเล่นไม่ค่อยไหว แต่ว่าจะสู้เต็มที่สู้เต็มที่
เราเรา เราต้องพูดไว้ก่อนว่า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 ไม่เกิน
เออไม่เกินไม่เกิน
อ่า
อ่า
ตตอนนี้คือวางไว้คือหนึ่งรอบถ้าเกิดมี
ร่างกายพร้อม
คนขอให้เพิ่มรอบอะค่ะพี่เสก
อืม
ถ้าโซเอาก็จะจัดอีกเพิ่มได้นะครับ
อ่า อ๋
อ่า
แต่ตอนนี้วันที่หกก่อนนะครับหกกรกฎาคม
อ
เออ
นะครับ
ตอนตอนที่ประกาศไปแฟนๆมี
ในตอน
feedback ยังไงบ้างคะว่าเออจะมีแบบโลโซ Original จะ comeback อะไรอย่างเงี้ย
ผมมองจากสื่อมวลชนที่มาในวันนี้ผมรู้สึกว่า feedback ดีมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติมา ร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
มีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมแค่ไหนคะพี่เสก
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ตอนนี้อ่า
ต้องฟิตร่างกายกับสามชั่วโมงที่จะเกิดขึ้นยังไง
สามชั่วโมงนี่ไหวอยู่แล้วเพราะมีน้องมาช่วยด้วยมีน้องๆมาหลายคนนะครับมาช่วยร้องด้วยผมไม่ได้ร้องคนเดียวแต่ถ้าสามชั่วโมงคนเดียวนี่สงสัยจะต้องไปฟิตร่างกาย
อ่า
อืมอืมอืม
พูดถึงแฟนๆหน่อย
ฝากคอนเสิร์ตได้ด้วยเลยค่ะซื้อบัตรได้เมื่อไหร่
ใหญ่ใหญ่ฝากเลยใหญ่
ก็อย่างที่บอกนะครับเรา คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งครั้งล่าสุดที่เล่นนั่นคือคอนเสิร์ตเพื่อเพื่อนนะครับซึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์เมื่อยี่สิบสามปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เชื่อมต่อโลโซกับแฟนเพลงอยู่ก็คือบทเพลงแล้วก็ภาพคอนเสิร์ตในวันนั้นนะครับก็คือ เด็กรุ่นหลังที่ที่ยังติดตามโลโซอยู่เนี่ยก็แน่นอนเขาไม่เคยเห็นเราเล่นด้วยกันอยู่แล้วเขาก็ดูจากคอนเสิร์ตนั้นนะครับแล้วก็ฟังเพลงเก่าๆของเรา วันที่หกนี้แหละครับมาดูของจริงกันนะครับน้องๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ดีใจมากครับ
การรอคอย
ที่สุดการรอคอยครับ
พี่เท็ดดี้ฝากหน่อยครับพี่
ครับก็อยากให้มาดูนะครับ เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะครับ ครบถ้วนทุกกระบวนความ
อ่า
ครบถ้วนทุกเพลงฮิตแล้วก็ทุกเพลงที่อยากฟัง
จะได้เห็นพี่เท็ดดี้ร้องเพลงในคอนเสิร์ตนี้ด้วย
จริงหรือเปล่า
จริงสิ
เรื่องเคยทำธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ได้สิ
อ่า
ว่าเจ๊งไปแล้ว
เป็นเจ้าสัวไปแล้ว
ใช่ครับเจ๊งไปแล้วนี่แหละครับ
ยังไงคะตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
เขาเรียกว่าหยุดหยุดการเคลื่อนไหว
อยู่ คือผมบอกตัวเองว่าถ้าผมหมดร้อยล้านนี่ผมจะไม่ทำต่อ ซึ่งก็หมดจริงๆ แต่ว่าก็อ่า
อ่า
ก็โชคดีที่ยังมีเงินเก็บอยู่ แล้วก็ซื้อที่ดินเก็บไว้อะไรครับ ก็ก็เรียกว่าไม่ไม่ไม่เครียดอะไรมาก แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ไม่มีเงินเก็บเลยนี่สงสัยจะเครียดมาก ก็หมดไปเป็นร้อยล้านจริงๆครับ
ร้อยล้านนี่ระยะเวลากี่ปีพี่เสกครับ
สองปีกว่าครับ
โอ้
สองปีกว่า
เรียกว่าเรียกว่าเป็นการทำธุรกิจที่ผลาญ สุดๆเลยนะ
ซื้อประสบการณ์ซื้อประสบการณ์
สองปี
เรียกว่าเป็นบทเรียนที่ราคาแพงมากบทเรียนที่ราคาแพงมาก
คือตอนก่อนก่อนที่จะถึงร้อยล้านนี่คือเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบถอดใจมาก่อนใช่ไหมพี่เสก
คือก่อนที่จะถึงร้อยเนี่ยก็เริ่มรู้สึกถอดใจแล้ว แต่ว่ายังสู้ต่อ เพราะว่าลูกน้องนี่ก็บอกว่าบอสต้องสู้นะ เราก็สู้ด้วยกัน แต่สุดท้ายก็ไปไม่ได้ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่อเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมันต้องลงทุนมากกว่านั้นเยอะนะครับอย่างน้อยต้องมีสักสามร้อยห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มองมองว่ามันพลาดตรงไหน
ผมว่าเราเงินเราไม่พอ เงินเรามีไม่พอ แล้วก็โรงงานผลิตของเราก็ไม่มีครับ
เข็ดกับการทำธุรกิจ
ไม่เข็ดนะ ก็อยากจะทำอีก แต่ว่าต้องดูก่อนว่าจะทำธุรกิจเรื่องอะไร
แต่ไม่เอาโลโซดีกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
มีคนถามเยอะมาก เพราะว่าหลังจากที่สื่อมวลชนออกข่าวไปเนี่ยมีคนถามว่าอยากจะร่วมธุรกิจด้วยแต่ผมก็ยังไม่พร้อมนะครับยังไม่พร้อมครับ
จะเป็นไปได้ไหมคะถ้าสมมติมีคนมาร่วมลงทุน
เป็นไปได้นะ ต้องปรึกษาคุณการก่อนการเขาเก่ง
การบัญชี
การเขาเก่งกว่าผมเรื่องนี้ครับ
เออ อันนี้อยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรถึงแบบคนรุ่นใหม่หรืออะไรอย่างนี้ที่เขาอยากทำธุรกิจนะครับพี่เสกว่าต้องระวังอะไรถึงไม่ให้แบบ
ต้องต้องศึกษาธุรกิจให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องมีทุนที่สำคัญ แล้วก็พนักงานก็สำคัญมากนะครับ ก็ขอให้ทุกคนอยากจะคิดจะทำอะไรทำธุรกิจต้องคิดให้ดี เพราะว่าธุรกิจมีความเสี่ยงต้องมีเรื่องขาดทุนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อย่างที่ดินที่โพสต์ไปมีคนติดต่อมาขอซื้อ
ไม่ขายครับไม่ได้ขายแต่คุณการบอกมีคนติดต่อมาซื้อเยอะครับครับ
ก็
แต่เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ให้น้อง
เก็บไว้ให้ลูกๆครับ
เสือทำต่อ
ขอบคุณครับพี่เสก
ขอบคุณนะ สวัสดีครับ